สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามาแซ่บ มาแซ่บแซ่บแซ่บคือเก่าแซ่บอีหยังมาตี โอ้เป็นหวัดพี่น้องเป็นหวัดเมิดบ้าน โอ้ยสิติดถึง <laughs> เอ่อ แกงอ่อมจ้ะพี่น้องแกงอ่อม แกงอ่อมปลานิลแกงอ่อมปลานิลใส่ผักชี ใส่ผักชีลาว โอ้ ปาด โอ้ยไม่อยากเอายางดีดเจ้าของเธอนอบัดเนี่ย แกงอ่อม <laughs> แกงอ่อมไก่ลืม ไก่ลืมข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์วางคอรออยู่ไหมพี่น้องไก่ตำ ตำเครื่องแกงแล้วบัดนี้ไก่ว่าสิเอาข้าวเบื่อใส่ที่หลังซั่นเด้ บ่ได้เอาอัน อันตำข้าวเบียร์ก่อนอย่างดี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจังเอาไปใส่แกงแกงแนวอื่นเนาะจ้ะโอ้ยสิสิบ่ได้ไปกินข้าวเบื่อน้ำก้นแต่บัดนี้ มาสูนให้เจ้าของเถอะเนาะแซ่บคือเก่า <laughs> ก็ย้อนไก่ว่าเอ้า น้ำแกงอ่อมมันคือจังบ่บ่เป็นอันนั้นปานใดแต่ว่าไก่ก็บ่มักเด้อจ้ะบ่มักไอ้น้ำแกงอ่อมเหนียวๆ โอ้เนาะถ้าใส่ไก่ก็ใส่บ่หลายดอกจ้ะ อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้สิได้ไปกินข้าวเบื่อน้ำก้น <laughs> เอา ก็สิลืม ได้คัดแต่สายโทรศัพท์นะ โทรอันโทรศัพท์ไปทางบ้าน เมืองไทยค้าแต่คุยโทรศัพท์ <laughs> คุยไปน้ำแกงไปน้ำ <laughs> ข้าวเบียร์วางขอรอในถ้วยอยู่ ปลานิล ตัวเนี่ยเกือบโลเลยจ้ะ พูดนะ โอ้ โอ้ย ลืมไหม จังสี่ล่ะถ้าเฮ็ดกับข้าว แล้วคุยโทรศัพท์ไปพร้อม สิมักลืมลืมนั่นลืมนี่บัดนี้พุ่นน่ะ ไม้มาแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ทันแล้ว <laughs> กินแล้ว <laughs> ที่ละเฒ่าแล้ว คุยสายกับอันเพิ่งคุยสายกับลูกชายวันเกิดลูกชายไก่สันเด วันนี้ก็เฮ็ดกับข้าวไปนำก็ลืม โทรไปอวยพร วันเกิดเพิ่น อันเพิ่นยังบ่ได้ว่าง มื้อนี้ วันเสาร์จั่งสิได้ว่าง วันเสาร์วันเสาร์อันบ่แม่นว่างเด้จ้ะเฮ็ดงานเลิกบ่ายสาม บ่ฮ้อน กะว่าบ่ายสาม ใกล้ก็ ขับรถไปรอเลาอยู่ ร้านอาหารที่เลาเฮ็ดเลย ก็ไปกินเลี้ยงกัน <laughs> ไปรอรับอยู่ร้านอาหาร ตอนแรกว่าสิไปกินนั่น ร้านอาหารร้านเราล่ะบัดนี้แกก็คิดว่าโอ้วันเกิดเราก็คือสิบ่คือดอกเพราะว่าเราเฮ็ดงานเนาะ ไปกินหม้องอื่นดีกว่าหยังซี้นะ <laughs> จัดพร้อมกันทั้งของแม่ทั้งของ ของไอ้ น้องแม็ก ให้ <coughs> อยู่นี่จัดวันเกิดบ่ค่อยตรงดอกจ้ะอย่างของน้องพอลินาคือกัน แล้วต้องเอามื้อว่าง เอามื้อสะดวก ถ้าบ่ว่างก็คือมาบ่ได้งานก็คืองานเด้อยู่นี่พี่น้อง น้องเพชรจ๋าพี่เกิดตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ บ่คือบ้านเรา น้องแม็กก็เฮ็ดงาน คือไม่ได้ว่างเลย มันอยู่ไกลกันพี่น้องมันบ่ได้อยู่นำกันเนาะถ้าอยู่นำกันก็ ก็จัดได้อย่างเขาเลิกงานมาก็ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำรอได้แต่อันนี้บัดเขาอยู่พุ่น ในเมือง แซ่บ เป็นหวัดด้วยนะจ้ะบ่แม่นเผ็ดเด้อ เป็นหวัดแต่ว่าแฮ่งบ่เป็นไข้แหม เพราะว่าฉีดยาแก้ไข้หวัดไว้แล้ว แต่ว่าเป็นบ่แฮงเด้อจ้ะ แบบว่าเป็นนำอากาศน่ะลมข้างนอก ลมแฮง ไปเล่นไปเล่นเพราะว่าไปร้านเอเชียมา ว่าสิไปซื้ออันซื้อของมาไว้ว่ามันลูกสิมา ลูกบ่ได้หยุดเลยบ่ได้นั่นไก่ก็เลยแกงกินผู้เดียว <laughs> ตอนแรกว่าสิต้มยำเด้อจ้ะ บัดนี้ เป็นผักชี <laughs> แกงอ่อมก็น่าซั่นดอก แกงอ่อมบ้านๆเฮาเนาะใส่ปลาร้า ก็แซ่บ มักกินแบบของบ้านๆแบบนี้พี่น้อง แกงอ่อม ต้มยำก็บ่มีหงมีเห็ดฟาง ผักชีงามๆมาใหม่ๆ บ่ได้จัดวันเกิดลูกมื้อนี้แต่ว่า ก็ส่ง ไอ้ ของขวัญไปให้ บ่แม่นของขวัญดอกจ้ะก็ให้เป็นเงินเอาจั่งซี้นะเราเขาอยากได้หยังก็ไปซื้อเอา ถามเลาแล้วว่า วันเกิดอยากได้หยังลูกไอ้กับไอ้ ที่ก็สิให้รางวัลเลาที่ว่าเราเรียนจบนำเนาะจ้ะ มาว่าไม่รู้จะเอาอะไรซื้ออะไรก็ได้เพิ่นว่า <laughs> ซื้อหยังก็จักสิซื้อหยังให้เลา เพราะอิหยังเขาก็ซื้อเอาเองหมดแล้วพี่น้อง แกก็เลยโอนเงินให้เอา ให้ถึง ที่เพิ่นเรียนจบ ปริญญาแล้วก็ให้ถึงไอ้ วันเกิดอยากได้หยังไปซื้อเอา ปลา ปลานิลตัวตัวนี้เจ็ดขีด เจ็ดขีดกับแปดขีดกับโล ตัวใหญ่ๆมันแล้วแต่ช่วงเลยจ้ะช่วงมาบางช่วงกับมามีแต่ตัวน้อยๆอู้พอไก่เห็นตัวใหญ่ก็คว้าเลย สามตัวว่ามันลูกสิมา ปกติก็มีอยู่ในตู้เย็นอยู่มันตัวน้อย นี่แกว่าก็สิซื้อมาเฮ็ดเมี่ยงให้ลูกได้ลูกชายแกมากินเมี่ยง แม่ก็เลยมาต้มเนี่ย ก็เลยมาแกงความ <laughs> ยังสองตัว ตัวน้อยมันบ่คัก ตัวน้อยเอาไว้แต่เฮ็ดน้ำยาขนมจีน ได้สดน้ำมันจ้ะมีแห้ง ลุยเลยกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็เลยบ่ได้เอาเอาจานมาแยก อ้าวออกห่อนเลยตัวนี้ห่อน <laughs> สดอันนี้ห่อนห่อน เหงื่อสัดออกเลย ดีอยู่จ้ะทุกคนหิมะ บ่ตก แต่ลมมื้อเนี่ยลมแห้งแห้ง โอ้ คัก อืมกินนี่ยังเป็นอย่างเหียปาก ปากคือกว้างอยู่คือเหียดีแท้ อยากหัวเจ้าของ บัดนี้ข้าวเบื่อนั่นสิไปเอาไปใส่อั่น <laughs> ไปใส่อูหน่อไม้ไปใส่อั่นหมกหน่อไม้ในบัดนี้มีหน่อไม้อยู่นั่นพอดี อืม เที่ยงแล้ว สดน้ำมันร้อนแล้วเหงื่อซัดออกเลย อืม ท้องปลานี่ไก่มักๆเลยจ้ะถ้าปลาตัวใหญ่นี่ท้องมันมัน ถ้าหนึ่งปลานี่จ่องท้องก่อน <laughs> กับหัว จ้ะ ผักชี อืม แซ่บ แซ่บเหลืออีก แล้วไก่ก็จะกินให้หมดพี่น้อง คลิปยาวแล้ว เพราะว่าไก่แกงแบบว่าแกงตัวนึงแล้วก็กินแค่เดียว อันนี้ก็จะเป็นส่วนส่วนหางบ่ทันได้กิน อันนี้หัว หัวนี่ไก่ผ่าเครื่อง แกงกินแค่เดียว แกงตัวนึงแล้วก็ใส่ผักชีใส่ไอ้ ไอ้ใบแมงลักใส่ต้นหอมอย่างละกำคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์สำหรับทุก Subscribe สำหรับทุกกำลังใจเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายจ้า มันหยังดอกไก่ <laughs> เป็นหวัดแห้ง